สวัสดีครับ วันนี้มาปะกันกับ Speed Gaming Review นะครับ ผมโจ้ Speed Gaming สาขาเจียงใหม่นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ของ MSI นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น Katana GF66 11UC 217TH นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ CPU Intel Core i7 Gen 11 11800H นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรงนะครับ มาพร้อม 8 Core 16 Thread ตัวแรมนะครับเพิ่มมา8 กิกบัส3,200นะครับ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ความจุนะครับเพิ่มมา 512 กิกเป็น M.2 นะครับ ส่วนการ์ดจอนะครับเป็นการ์ดจอแยกนะครับเป็น GeForce RTX 3050 ส่วนหน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอ 15.6 นิ้ว IPS 144 Hz นะครับ ค่าสี sRGB นะครับ ตัวนี้จะเพิ่มมาประมาณ 70% นะครับ ส่วนการรองรับ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้รองรับ Wi-Fi 6 นะครับ เป็น Wi-Fi AX ส่วน body วัสดุนะครับ ตัวนี้เป็นวัสดุจากไฟเบอร์นะครับ เรื่องพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้จะมีพอร์ต LAN ตัว HDMI 1 พอร์ตนะครับ แล้วก็ Type C 3.2 1 พอร์ตครับ แล้วก็ USB 3.2 Type A 1 พอร์ตด้านขวานะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับจะมี USB 3.2 Type A 1 พอร์ต แล้วก็ USB 2 ถึง 1 พอร์ตนะครับ ส่วนเรื่องระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้เป็นพัดลม 2 ตัวนะครับ มี heat pipe อยู่ 6 เส้นนะครับ ระบายความร้อนได้ดีมากครับ ระบายความร้อนออกด้านหลัง 2 ช่องนะครับ แล้วก็ด้านข้างด้านซ้าย 1 ช่องนะครับ ส่วนนี้ตัวนี้นะครับมาพร้อม Windows 10 แท้นะครับ จากโรงงานส่วนประกันจะอยู่ 2 ปีนะครับ ส่วนราคานะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 37,990 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจหรือว่าอยากดูสินค้าตัวจริงนะครับ สามารถแวะเข้ามาดูที่ Speed Gaming ตึกไอคอนเชียงใหม่ชั้น 1 ได้นะครับ หรือช่องทางอื่นๆนะครับ จะมี speedcom.co.th นะครับ แล้วก็ Facebook จะเป็น Speedcom แล้วก็ Speed Gaming นะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ไว้โอกาสหน้าน่าจะได้ปะกันใหม่นะครับ วันนี้ขอสวัสดีครับ